นี่แหละผู้ช่วยจัดตารางซ้อมความฟิตของผม
ฮัลโหลตังเป็นไงบ้าง ซ้อมเต็มที่สำหรับแมตช์ต่อไปนะครับ
พร้อมเสมอครับ ตั้งแต่ใส่ HUAWEI Watch GT สาม ที่มี Bluetooth Calling ตอนผมซ้อมบอลผมก็รับสายได้เสมอ เดี๋ยวมาเช็คความฟิตกันซะหน่อย ด้วยฟังก์ชันจัดเต็มเรื่องสุขภาพ แบบ HUAWEI Watch GT สาม เรือนนี้ครับ นอกจากจะคอยมอนิเตอร์ร่างกายของผมตลอดทั้งวันว่าทำอะไรบ้าง แต่ละกิจกรรมใช้เวลาเท่าไหร่ คุณภาพของการออกกำลังกายเรียกความฟิตของผมเป็นอย่างไร นอนหลับพักผ่อนได้ดีพอไหม หรือแม้กระทั่งวัด heart rate วัดค่าออกซิเจนในเลือดให้กับผมได้ด้วย ทำให้รู้ตัวเลขสำคัญต่างๆสำหรับนักกีฬามืออาชีพได้ดีทีเดียว และค่าต่างๆก็จะถูกบันทึกไว้ทั้งหมดในแอป Huawei Health บนสมาร์ทโฟน ที่ผมสามารถเรียกดูเพื่อประเมินความฟิตของตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ และก็จะได้ประเมินวางแผนการฟิตซ้อมเพื่อพัฒนาร่างกายไปให้ถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ อีกฟังก์ชันที่ผมชอบ คือผมรู้สึกเหมือนมีผู้ช่วยมืออาชีพ ที่คอยติดตามการออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบ ด้วยโหมดออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อย โหมด โหมดที่ผมใช้บ่อยที่สุดจะเป็นโหมดการวิ่งครับ เพราะเขาจะมีระบบติดตามเส้นทางที่แม่นยำมาก ผมวิ่งไปตรงไหนเขาสามารถจับเซ็นเซอร์ได้หมดครับ และที่ถูกใจผมเลยเนี่ย HUAWEI Watch GT สาม ใส่ยาวๆไปได้เลยครับ สิบสี่ วัน ทำให้การออกกำลังกายของผมเนี่ยไม่สะดุดง่ายๆเพราะแบตหมดแน่ๆครับ นอกจากตอนนี้ผมจะเป็นนักฟุตบอลตำแหน่งมิดฟิลด์แล้ว ผมยังมีตำแหน่งที่เพิ่งได้รับมาหมาดๆ ตำแหน่งคุณพ่อมืออาชีพครับ บางทีกังวลเรื่องลูก เครียดเรื่องบอลปนๆกันไป ดีที่ได้ HUAWEI Watch GT สาม ช่วยให้ผมเลือกที่จะผ่อนคลายได้ในบางเวลา ด้วยฟีเจอร์ฝึกลมหายใจเข้าออก ที่ผมสามารถดูระดับความเครียดของตัวเองได้ เป็นการลดความเครียดในแต่ละวันได้ด้วยตัวเองครับ อันนี้ดีจริงๆ ผมชอบเลยครับ ตอนนี้ผมว่าผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปเรียกความฟิตกันซะหน่อย นี่แหละครับ HUAWEI Watch GT สาม สมาร์ทวอทช์ที่นักกีฬามืออาชีพเลือกใช้ คุณพ่อมือใหม่อย่างผมก็เลือกใช้ด้วยนะครับ